สบายดีจ้า เอฟ ซี ทั้งหลายสบายดีเด้อมื้อนี้นางน้อยกะมาเฮ็ดของกินแลงกับอีโพคือเก้าเด้อจ้า อีจักอีโพได้สูตรเผลอนี่แหละเฮออีเม่เพิ่นลงซื้อไก่เฮอเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ไก่มาแล้วเนาะก่อนอื่นนางน้อยก็ขอขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี สาวอ้นน้อยสาวอ้นใหญ่เบ้าแพนสาวนุบสาว โอ้ยคนอื่นๆนะ สาวน้องพาแซบและกาครอบครัวน้องนัทแม่น้อยพ่อหวันที่อยู่ แนวคลิปก่อนที่อยู่ข้างๆของนางใหญ่ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดหนึ่งพันซับแล้วเด้อพี่น้อง ซอยเป็นกำลังใจแรง เซ่พร้อมในเด้อพี่น้องเด้อเพิ่มมันฮอดหนึ่งพันเร็วๆนะจ้าป้าสิไปเบิ่งอีโฟเอ็ดกันเลยพี่น้อง อย่าเพิ่งปัด
สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกทุกคนเด้อ
มา
เสร็จพิเศษกะสบายดีสาวอ้นเนาะบ่าวแพนเนาะทาง เอฟ ซี สาวอ้น สาวอ้นน้อยสาวอ้นใหญ่เนาะบ่าวแพนสาวนุกเนาะ สาวไม่หยังสาวน้อง
ใจเอ็ดเพลินนี่นะ
พาแซบเนาะ ก็ทางครอบครัว พ่อหวันน้องนัดแม่น้อยเนาะ อันนี้สิมาเฮ็ดปะนา ต้มไก่สูตรขี้คานพี่น้องเอ้ยเนาะ สูตรขี้คานสูตรแบบสูตรง่ายๆนะเฮ็ดง่ายๆเนาะ แบบ
ลบคนมันออกวะ
นั่นแหละเราเอาไก่มาแล้วก็คู่ เนาะแล้วก็ บ่ใส่หยังหลาย เนาะบ่ใส่เกลือใส่เป็นนัวบ่ใส่หยังเลย ใส่แบบสูตรง่ายๆเนาะ
สมเป็นสุดขี้ค้านอีหลีอีหลอพี่น้อง
เออสูตรขี้คานสูตรขี้คาน
เอ้ยเจ้าคนนั้น เจ้าเสิร์ฟเลยแน่สุดขี้ค้านอันนี้นะ
สูตรขี้คานนี่ก็บ่บ่มีหยังหลายเนาะน้องบ่ได้ใส่หยังดอกมีแต่ คันไก่ตัวซ้ำนี้เนาะ คันสิใส่ น้ำปลาประมาณ อันน่ะ สามโมง เนาะคือกันกับอันสูตรเราเฮ็ดเลือดแปลงเลือดตาเป็ดอะนะ เนาะแล้วก็ น้ำละแม่นห้าโมงเท่านี้ เนาะแล้วก็ เอาใส่
สูตรนี้ไม่มีผักบัวหอมๆเลยบ่อยโปะ
มีซื้อไปเลยๆได้
น่า
ใส่พริกแต่น้ำปลาสามบุ้งกับ
น้ำค่ะผม
น้ำห้าบุ้งแล้วแม่นแล้วเนาะ
<laughs>
สูตรนี้
สบายเลย
สูตรง่ายๆสบาย เราเอาหมดให้น้องปอดมัน
อ๋อเบิดเลยทอดชิ้นกับกระดูก
แม่น สูตรนี้ก็ได้เคล็ดลับนำเนี่ยนำ
หมูเพิน
หมู่เพิ่นมิตรสหาย ถ้าไผอยากเฮ็ด
อย่าเฮ็ดเพ้อไหลโปะ
ถ้าไผอยากเฮ็ดลองเบิ่ง
เออ สูตรขี้คร้าน สมอีหลีอีหลอพี่น้อง แบบว่าเราไม่ได้เสิร์ฟเลยเลยฮะ น่ะน่ะตบ ไปเรามาเบิ่งอีโพกปรุงกันเลยพี่น้องวันนี้ อ่ะยังมีแล้วบ่อีโพก
ใส่มันก็ใส่
เออเสิร์ฟ
ใส่มันบ่เป็นหยังใส่มัน
อืม
แต่ว่า
พกตับพกเพลอนี้เอาเข้าได้บ่
เห็นบ่ที่ว่า อันน่าได้บ่พี่น้องจื้ออยู่บ่ เนาะคันอันนั้นแหละคันถ้าว่าไผอยากเฮ็ดเนาะอยากเฮ็ดอยากลองเบิ่งเนาะเฮ็ดวิธีนี้ให้แม่นว่า สิ่งหนึ่งที่บ่ให้ใส่นำก็คือตับมันเนาะตับปอดนี่แม่นบ่ใส่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ใส่เป็นโตนี่กับอันน่ะเป็น
ใส่
เป็นไส้เป็นไตนี่ใส่ได้เนาะตับมันบ่บ่ใส่เนาะ แปลว่าว่าแล้วก็อบน้ำปลาเนาะ ง่ายๆ
แต่ว่าเราไม่ได้ใช้อันอบอันเอฟเลยเลยพี่น้องเราใช้เพียงแต่หม้อ
มันน่ะใส่ หม้อนะหม้อหุงข้าวนี่น้องเอ้ยเนาะ
หุงข้าว
เอาน้ำปลาใส่ใกล้สำนี้กับน้ำปลา สามโมง น้ำสี่โมงแล้วก็อบอยู่หั่นแหละเออน้ำห้าโมงเนาะสามห้า
ห้าโมง เราก็ได้ล้างแล้วเด้อพี่น้องเด้อต่อมาก็สิเอาน้ำเสื้อห้าโบงเด้อจ้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาก่อนบ่
น้ำปลาสาม
น้ำน้ำปลาสาม
เห็นเด้อ
แบบว่าสูตรคนขี้คร้านพี่น้องแบบว่ามีต้องล้างอียิอีหยังมีต้องซื้อผักโบหัวหอมมาพี่น้อง มีท้อ น้ำปลา กับไก่พอ อืม
โอเคแล้วน้ำปลาสามเลยเนาะเนาะ ก็น้ำ
นับห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค
โอเคแล้วเนาะ
ตั้งเวลาประมาณสิบห้านาทีพี่น้อง
เนาะ แม่นแล้วก็มีแต่
ได้กิน
ใส่เลยพี่น้องเนาะมีแต่ไปใส่เลยแล้วก็ หม้อหุงข้าวตัดสิบห้านาทีแม่นเอามากินเลยเนาะบ่ยาก
ถ้าสิบห้านาที เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าคนหล่อเอ็ดของกินขี้คร้าน
แล้วก็เฮาเฮ็ดแจ่วแล้วแต่มักเนาะแจ่วส้มบ่หรือว่าแจ่ว ได้แล้วแต่แล้วแต่มักมักอยากกินกับรสชาตินี่เนาะ ปลาอ่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบานี่นี่นี่
อันน่ะอันนี้เขาเอิ้นว่าไก่อบน้ำปลาเนาะพี่น้อง
มาแล้วเราเอามาเซอร์มอใส่ไฟอัดฝาพี่น้อง
อัด เนาะ
แล้วก็ถ้า
แล้วเปิดไฟเลย นี่เนาะ
ถ้ามันสุกแล้วเราก็มากินเลยจ้าพี่น้อง
สิบห้านาที สิบห้านาทีเราเอามากินได้เลย
ตั้งแล้วจ้าพี่น้องเราสิมาเปิดเบิ่งกันเลยนะจ้า อ๋อหอม สิบห้านาทีแล้วเอาออกโลดพี่น้อง มันก็หน้าตามันก็สิเป็นในนี้แล้ว ป้าหอม แล้วก็ มาเบิ่งอีโพเพิ่นฝากพี่น้อง ปรุงลงมาแล้วจ้า หอม หอมหลาย
โอ้ พี่น้อง
รสชาติยังดีอยู่
ชื่อว่าชื่อนั่นเลยชื่อเมนู
ต้ม อบไก่ขี้คาน ทางข้างอีโพกะแม่นอีเมะเพิ่นตำแจ่วพี่น้องตำแจ่วตับจ้า
ลูกสิกินข้าวลูกเบิ่ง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 อย่าเพิ่ง
บ่บ่อาจจะจิ้มเปียกก็พอ
ตับนี่สิปิ้งเอามันสิหอมกว่าต้มเด้อพี่น้อง สิอ่าเฮ็ดกินกับอ่าอบไก่ใส่น้ำปลานี่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายด
สบายดีทุกีคนเด้อ
เด้อพี่น้อง
มากินข้าวแลงกันพี่น้อง
อืม
เนาะ
มาแล้วจ้าตำโทได้
กิน
อันนี้
อกไก่ ชุดขี้คาน
อบไก่ใส่น้ำปลาเนาะเป็นสูตรขี้ขานนะซะนี่เนาะ อันน่ะไก่ประมาณนี้ก็ประมาณสาม สามห้าเนาะคือกันกับเฮาเฮ็ดเลือดแปลกนั่นแหละเนาะแล้วก็บ่ได้ใส่หยังหลายเลยมีแต่
สามบ่ สามห้า
เอาใส่
สามห้าเออ
หม้อหุงข้าวแล้วก็อบไว้สิบห้านาทีแล้วมัน เอามากินเลยเอาเป็นนี้แหละเนาะแล้วก็มีเจียวตับ
หอมแจ่วตับนี่ก็ฝีมือแม่เด้อ
แล้วก็ตำบักโทเนาะ
อืม
แม่น
ตำโท
ตำมะโทชีมือพอ
ปิ้งเอาได้
แม่น
ฝีมือพอ
มามาน้องมากินข้าวนำมา
ไม่ได้กินข้าวเด้อ
ข้าวนำน้องว่าไง สาวผู้ไทย
ลองตำ ลองตำมะโท
อืม
อืม
แซ่บได้พี่น้องเลย
เยอะแล้วนะ
แจ่วก่อนนี่เด้จับดู
มันกินจัง
เจ้าอีเมะแซ่บพี่น้อง
เรียนน้อยใจอ่ะ
อืม
ที่เผาแล้วก็ใส่หอมอยู่
แซ่บเบิดทั้งสอง
ตำมะโถ
อืม
ตำโทแซ่บ
แม่จะเฮ็ดเรื่องเครื่อง
สามอย่าง
อืม
หมูย่าง
เจ้าตับก็แซ่บนะ
อืมขาไก่น้อย
แซ่บ
อิ่มแล้วบ่มัน
กินข้าวก่อน
อืม อืม น้ำเพิ่นบ่ได้กินน้ำเพิ่นบ่ทันยาก
โอ้ก็จะเป็นในโมเข้าหมูนะ
อืม โอ้
ต้นก็ยากละ แล้วกินของกินจงจง
โอ้คักน้องเอ้ยอืม
ได้เลย
โอ้เรื่องอ่ะ อันนี้ก็
สูตรขี้คานแถมยังได้กินเร็วพร้อมพี่น้อง
แม่นแหละ คานเห็ด ง่ายๆ เปิดเลย ทำง่ายๆกว่านี้ก็ ไม่จากว่า
ห้าโมง
ห้าแปด
ไก่ใหญ่เลยนี่นะ
อืม
เออ
ไปตาม ตามจะขึ้นกันกลับมานำ ก็เลยแปลงเป็ดหน่อย
สิบห้านาทีจะกินมัน
ๆอืม
ข้าวเหนียวอ่ะ
เนี่ยเนาะ
เอาให้อบใส่หม้อหุงข้าวเลยหม้อหุงข้าวร้านนั้นเป็นซุปเปอร์
อืม อืม
หมา
อืม
อือหือ
อืม
อ้าวไม่เคยกิน
ก็มีโซนนั้นเท่านั้น
ตาม
เออเออเข้า
ตา ตา
แม่งเข้านะแม่ เออ
กีตา
อืม ไป มาเฮ้ย
กีกีตาร์
อืมกินกันแม่ แล้วกินกำลัง ขึ้นไปไกลมันจะบ่มาไกล
เอาไปแล้ว
อืม
เขาเคยได้กินน้ำเนาะเขาก็มาเลย
อืม
ว่าไม่เคยได้กินน้ำมันก็มา
อืม
อืมพอยามกินนะมันมาแล้วเจอ
อืม
มันหอม หอมกุ้ย
อืม
ได้เรื่องเบิด
ยอด แม่เฮ็ดเออ
ใช้ได้อยู่บ่
ขายได้
ฝีมือตัวเองกับเอ็ดเนาะ
เออฝีมือตัวเอง
อืมได้
ยุ่งบ่
จนเมา
เมื่อเลยลูกเฮ็ดนั่นเด้อ อะไรยุ่งเหรอนะ
อืม อะไรยุ่ง
อืม
ฟังอยู่บ่ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนางใหญ่สาวผู้ไทยเด้อจ้า ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดหนึ่งพัน sub แล้ว ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไอ้นางใหญ่เพราะว่าเฮายังท่าลุ้นอยู่เด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบใจ
ว่า
ก็มาขอบใจเด้อพี่น้องเด้อฝากฝาก
เอฟซี ทั้งหลาย เอฟซี สะอน
ฝากน้องฝากอนามสองลูกสาวเด้อ ก็มาขอบใจหลายทั้ง เอฟ ซี ทั้งผู้ที่สนับสนุนทุกท่าน ก็มาขอบใจหลาย
สะอน